There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์นะครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมารับชมที่ดิน1แปลงนะครับ อยู่ที่ตำบลหาดนางแก้วนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่ดินแปลงที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับนี่ครับแปลงนี้เลยครับเป็นลักษณะ ทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนานะครับแล้วก็ จะติดถนนคอนกรีตเลยหน้ากว้างประมาณ80 เมตรนะครับติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างประมาณ80 เมตรนะครับแล้วก็ นี่ครับจะติดคลองด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะเป็น วิวแม่น้ำบางปะกงนะครับแต่ตอนนี้ครับปลูกต้นยูคาอยู่นะครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับแล้วก็ในที่ดินนะครับจะปลูกข้าวทั้งแปลงนะครับ ไม่มีบ่อนะครับสามารถ ขุดทำเป็นโคกหนองนาได้สวยๆเลยนะครับแปลงนี้เนี่ย แล้วก็อยู่ห่างจากตลาดเทศบาลอำเภอกบินทร์บุรีนะครับประมาณ สัก 4-5 กิโลเท่านั้นเองนะครับนี่ถ้าไปทางตรงตรงนี้นะครับตรงไปเลยเข้าตลาดกบินทร์บุรี จะผ่านศูนย์ ราชการนะครับ เป็น ประปา ภูมิภาคนะครับ แล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรนะเรือนจำนะครับ เรือนจำแล้วก็เข้าตลาดอำเภอกบินทร์บุรีเลยนะครับ นี่ครับ วิวทุ่งนา นี่ครับผีซุ้งผีเสื้อนะครับ บินกันเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ อากาศดีมากครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับ จะเป็นคลองสาธารณประโยชน์นะครับ ระบุในโฉนดที่ดินเลยนะครับ นี่ครับจะเป็นคลองตรงนี้นะครับ หน้าน้ำเนี่ยจะเป็นน้ำไหลนะครับ จะเป็นคลองน้ำไหลลงไปสู่แม่น้ำนะครับ นี่ครับ ลักษณะที่ดิน จะเป็นที่นานะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ8ไร่3งาน19ตารางวานะครับ นี่ครับ เขตที่ดินเนี่ยก็จะมีถนน แนวคันคลองลงมานะครับ ก็จะเป็น เขตจากแนวคันคลองเลยนะครับ แล้วก็ จะโค้งตามเขตแนวคันคลองมาแบบนี้นะครับ คุณผู้ชม เหมือนกับรูปที่ผมให้ชมทางอากาศนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ ที่ดินจะเป็นที่นา ที่นาน้ำไม่ท่วมนะครับ ก็จะน้ำเนี่ย ลักษณะตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ เลยตะตุ่มมาจนถึงหน้าแข้งนะครับ ไม่ถึงหัวเข่านะครับ นี่ครับ มีปลาในน้ำเต็มเลยนะครับ เป็น ที่นานะครับ ที่นาเหมาะกับทำประยุกต์โคกหนองนาขุด เอาดินมาถมข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นที่ตกปลาก็สวยเลยนะครับ เพราะว่ามีคลองด้วยนะครับ นี่คลอง สาธารณประโยชน์ แล้วก็ที่ดินเนี่ยห่างจากตลาดสดเทศบาลกบินทร์บุรีนะครับ ประมาณสัก 4-5 กิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะเป็น ถนน4เลนนะครับ เส้น 304 ก็ประมาณสัก 5-7 กิโลนะครับ ไม่ไกลครับ ก็จะผ่านอบต.กบินทร์บุรีเข้ามานะครับ ออกไปเนี่ยออกจาก ที่แปลงนี้ไปถึงถนน4เลนเนี่ย ก็จะไปเจอตลาดสด ขุนวิชัยนะครับ เจอที่ว่าการอำเภอ เจอ สถานีตำรวจโรงพยาบาลเยอะแยะเลยเป็นศูนย์ราชการเลยนะครับ นี่ครับก็อยู่ไม่ไกลจากที่ดินแปลงนี้นะครับ นี่ครับที่ดินก็จะ ตามแนวหลัก คันคลองมานะครับ แล้วก็ จะมีเสาเขตปักไว้ให้แล้ว4มุมนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม เป็นที่นาทั้งแปลงนะครับเผื่อท่านไหนเอามาขุดโคกหนองนาแปลงนี้สวยอากาศดีมากครับอยู่ ใกล้กับแม่น้ำบางปะกงนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นหลักเขต แล้วก็ตรงยาวไปเลยครับ ยาวไปข้างหลังเลยนะครับ นี่ครับลักษณะจะเป็นที่นานะครับ นาชาวบ้านนะครับก็ ทำแบบภาษาชาวบ้านนะไม่ได้จะทำสวยงามมากเท่าไหร่นะครับก็ทำตามธรรมชาติเลยไม่ได้ใช้ยาครับ เขาไม่เน้นยาเขาเน้น ใช้ทำกินเองอะไรประมาณเนี้ยครับ นี่ครับ อยู่ห่างจาก ที่ว่าการอำเภอนะครับกบินทร์บุรีประมาณ7 กิโลเท่านั้นเองฮะ แล้วก็จะมีศาลสถานีตำรวจก็ประมาณเนี้ย7 โล 6 โลนะครับคร่าวๆนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ จะเห็นเป็นน้ำเยอะกว่าข้าวนะครับ แต่ก็ระดับอยู่ระดับเดียวกันครับประมาณ หน้าแข้งถึงหัวเข่านะครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชม นี่ครับเพื่อนบ้านนะครับจะมีอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ ตรงนู้นครับตรงนู้นก็จะมีเพื่อนบ้านอีกนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยห่างประมาณ200กว่าเมตร นะครับหรือว่าถ้าด้านหลัง มันมีทางสาธารณะมาด้วยนะครับทางเยอะมากเลยแปลงเนี้ยแล้วก็ ถ้าใกล้ๆนะครับจะเป็นทางนู้นฮะ เสาไฟประมาณ 200-300 เมตรนะครับแล้วก็ถ้าเลยไปทางนี้นะครับ ประมาณสัก 200-300 เมตรเนี่ยก็จะไปเจอคาเฟ่นะครับเขามีทำเป็นคาเฟ่ และรีสอร์ทนะครับ คาเฟ่และรีสอร์ทครัวแม่จุกนะครับลอง search ข้อมูลดูก็ได้นะครับครัวแม่จุกนะครับ ก็จะเป็นรีสอร์ทติดแม่น้ำบางปะกงนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ ขณะผมถ่ายทำนะครับก็ วันนี้วันที่19กันยานะครับนี่ครับ อากาศดีมากนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ น้ำมาแล้วครับแต่น้ำไม่ท่วมนะครับ นี่ครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับหน้ากว้างประมาณ80เมตร 70-80 เมตรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับตรงนี้ จะเป็นถนนน่าจะเป็นถนนในที่นะครับเพราะว่าหลักเขตอยู่ตรงนู้น นี่ครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นถนนในที่นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมอากาศดีมาก ไม่แน่ใจนะฮะถนนเนี่ย เดี๋ยวต้องเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่คาดว่านะครับ นี่ครับอากาศดีมากเลยครับคุณผู้ชม ลมพัดเย็นเพราะว่าอยู่ใกล้แม่น้ำนะครับ เนื้อที่8ไร่3งาน19ตารางวานะครับ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ประมาณ140กิโลนะครับแล้วก็8ริ้วฉะเชิงเทรานะครับก็ประมาณสัก70กว่าโลนะครับ ห่างจากกรุงเทพ น่าจะเป็นทางมีนบุรีนะครับก็ประมาณ150เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ สวยมากครับ ราคาไม่แรงเป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ แล้วก็ โอนได้ถูกต้องตามกฎหมายเลยไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะครับโอนที่กรมที่ดิน นะครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากครับ ถ้าลูกค้าสนใจแปลงนี้ก็ไปถึงตรงเสาไฟตรงนู้นนะฮะ หลักเขตเห็นไหมฮะ นะฮะตรงเสาไฟ นะครับ แล้วก็ตัดตรงยาวไปเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีผีเสื้อเยอะมากเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ บรรยากาศหน้าหาปลานะครับ ปลาในทุ่งนานี่เยอะมากเลยนะครับดูจากน้ำกระเพื่อมแล้วนะครับ นี่ครับสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ ทางหน้าที่เนี่ย จะไม่ตันนะครับเลี้ยวซ้ายเนี่ยออกไปถนน304นะครับโรงเรียนสายมิตรกบินทร์บุรีนะครับ ก็ไปได้นะครับแล้วก็ ห่างจากนิคมอุตสาหกรรม 304 ประมาณสัก20กว่าโล
There's not much to do when all I can
นะครับนี่ครับ ประมาณนี้เลยครับสนใจ
is thinking about you.
ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ
Not doing well,
สำหรับวันนี้นะครับผมเบียร์นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับใน
don't know where you are,
คลิปนี้ อีกนิดนึงครับ
'cause you're not here.
ที่ดินจะต่ำ กว่าถนน
It's been way too long.
คอนกรีตเนี่ย ประมาณสัก เมตร 2 เมตรนะ
If I could lay down beside you,
ครับ ข้าวนะครับแต่ก็
I would, I would.
จริงๆแล้วก็ถมก็ได้ไม่ถมก็ได้
When nothing really matters,
นะครับขุดเอามาถมนิดๆหน่อยๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ครับ
that's all I wanna do.
ประมาณนี้เลยครับ
I hope that you are safe and
คุณผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้นะ ครับผมขอตัวลาไป ก่อนนะครับในคลิปนี้
that I will see you soon.
ขอบพระคุณ มากครับที่
If I could lay down beside you,
ติดตามและรับชมนะครับ จนจบคลิป ครับ
I would, I would.
ขอบคุณครับ
I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing